เดินไปเดินไปแล้ว ไอ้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 
นะ
ลาว่ายน้ำดิว่ายน้ำดิ
เอ้า
ลงจุ่มเร็ว
เราต้องพามันไปทางนู้นทางนี้มีคลื่นอ่ะ แม่ ทางนี้ก่อน เดี๋ยวห้าม
ลาอยู่ไหนลาอยู่ไหน
ทะเล
ตอนนี้ลาอยู่ไหนอยู่ทะเลบอกดิ
ทะเล
สวนหยาม
โอ้ยอ่ำ
ว่ายน้ำให้ตันดูดิว่ายไง ว่ายไงเร็วว่ายน้ำ
โหใจไว้สักนิด บ้านครับพี่ครับ มา ไปนั่ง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 
นั่งว่ายน้ำดิว่ายน้ำ
จับไว้ดิมาแล้วมาแล้ว
ลาว่ายน้ำว่ายไง
เอา
กบปล่อยให้น้องดิ
ไว้ไหน ต้องไปฝั่งนู้น
เออตรงนี้แหละ
อ่ะไว้ดิไว้ดิล่ะไว้
ปล่อยมันดิ ว่ายน้ำว่ายน้ำ
ไว้ไม่ได้ ไว้ได้
ว่ายได้ว่ายดิ
ไว้ได้ แต่พี่ทำไม่ดูนะโอเคไหม แม่ผมไม่ได้หรอก ไม่ได้
ได้ พูดตามตามดิตอนนี้ลาวาร่าอยู่ไหนครับ
แค่เล็กครับ
อยู่ทะเลครับสนุกไหมครับ สนุกมากๆบอกดิ
โอ้
<laughs> บอกกันแล้วล่ะ
พี่ภูมิมานี่เร็ว
ล่ะ อ่านี่คือท่าว่ายน้ำนาวาร่า <laughs> อ้าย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 ว่ายน้ำว่ายน้ำ <laughs> ได้ไหมได้ไหม <laughs> ได้ไหมกดไลค์กดแชร์พูดดิ
ท้ายตัวที่
กดแชร์กด subscribe
ท้าย
รักนะ
ได้นะ
จุ๊บจุ๊บ
ดูดู หนาว
<laughs> หันมาดิดิหันมานี่ <laughs> ชอบไหมชอบไหม
ก็มามามาโก
<laughs> อะไรนะ
มาโกดม
ไม่กลัวจมเหรอ
โกดม
คิดถึงใครบ้างคิดถึงพี่กันปะ
แค่ถึง เอ้ย เอ้ย
<laughs> ลากมานี่ก่อนแล้ว กดไลค์ก่อน กดไลค์ <laughs> อย่าไปไกลดิ กดไลค์บอกดิ กดไลค์พูดก่อน
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
กด subscribe
เอาไปแล้วไปคนแล้ว
กด subscribe
ไป
รักนะจุ๊บจุ๊บ
แล้วตามตุ๊ตุ๊
อืม
ไปทะเลแล้ว
ทะเล ทะเล
ไปเลย